โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ กำลังจะมา survey นะครับ ในการที่ผมเล่น rank Epic ห้า นะครับ คือพูดง่ายๆว่าเพิ่งเริ่มแบนครั้งแรกนั่นเอง แล้วผมก็มากับเพื่อนผมเหมือนเดิม อืม ต้องบอกว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีคนรู้จักในการเล่นให้ไง เออ เล่นให้สักเลนเราก็ถือว่าอุ่นใจขึ้นเยอะครับ เออ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรโหลดแบบโหลดจับคู่แม่งโคตรนาน คือพูดง่ายว่าอยากลองแล้วอะอยากลองอะอยากลองเชิงแล้วอะ ผมก็เลเวลแค่สิบแปดนะครับ เออ ให้ดูไง เออ ผู้เล่นเก่า ผู้เล่นแบบที่ไม่ค่อยได้เล่นจริงๆนะ แล้วเพิ่งกลับมาเล่นไง ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าจูลงของเราจะดันได้ไปขนาดไหน โอ้ เจอแล้ว วีมาเลี้ยว เลน เอ็ก พี เหมือนเดิมครับ เพราะว่าผมกดไว้เลนเดียว ถือว่าชิวๆเนาะ
Your team is banning.
ดี มีแบรนด์ตัวโกงแล้วทีเนี้ย ตัวอะไรวะเนี่ย
Your team is banning.
เฮ้ยเขาแบนเขาแบนนักมวยวะ กลัววาดจัดวาดจัด โอ้ เราแบนตัวป่า อีกคนนึง เอ้า แต่ทำเป็นเล่น นี่มันก็ธงไทยหมดเลยนี่หว่า <laughs> ยกเว้นไอ้นี่ผม ไอ้นี่ผมไม่ได้ธงไทยไง มีใครขอไหม ไม่ขอพี่ขอ ไม่มีใครขอพี่เกิดนะ จูลงอ่ะ บอกไว้ก่อน มีไหม น่าจะไม่มี ไม่มีเราก็เลือกไปเลยครับ เออ ไม่มีใครขอ
The enemy is picking.
ผมบอกเลยข้างนู้นวันจัดอะวันจัดอะเจอจูลงอะไม่เคยเจอดิ
Sky tells all.
ไม่เคยเจอดิ
You should be ashamed for not trusting your team is picking.
จูลงไม่ได้ป่านะจูลง off lane เลน อี เอ็กซ์ พี เออ เกมนี้ต้องพูดว่าเลน อี เอ็กซ์ พี นี่หว่า อุ้ย เพื่อนเอาตัวอะไรมาวะเนี่ย ธรรมดาครับคนดูเพิ่งแบบเพิ่งเคยเล่นไง มันก็ดูตื่นเต้นอะเออ ตื่นเต้นอะตื่นแต้วไปหมดอะ
Crowned by heaven's mandate, my legacy shall endure.
The enemy is picking.
นักเวทอะไรไม่รู้ หน้าตาดี ถือว่าน่าจะเก่งอยู่ <laughs> เรามากันที่หน้าตาเนาะ ข้างนู้นน่าจะไม่ค่อยเก่งครับ เพราะว่าฝั่งเราน่าจะสวยกว่า สวยกว่าก็น่าจะโหดกว่า โหแต่นั่นมันหล่อว่ะ ผู้เล่นที่สี่อ่ะ น่าจะโหด อุ้ย เจอซับว่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวแคระแคระฟาร์ม แต่ชื่อมันเหมือนไม่ใช่ชื่อคนไทย เลย
You've been waiting for too long.
ดูชื่อมันสิ ซีเวนวันวันโป พายโย เออ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ skin ผมก็ไม่มีอะไรอะเออ ไม่มีอะไร ก็มีแค่นี้ <laughs> มีแค่ร่างร่างแรก แต่คนดูก็จะเห็นนะครับว่าอัตราการชนะผมก็เริ่มลดเรื่อยๆแล้ว <laughs> จากหนึ่งร้อยของเราก็เหลือแปดสิบสองแล้วตอนนี้โคตรน้อย เริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าเราก็ผัดกันแพ้ผัดชนะเนาะ โอเคครับก็มาดูทีมเรานะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างก็จะมี ZILONG อ่านว่าอะไรวะ ออรุส บูเซ็กเทีย ไทเกียว ครอส ข้างนู้นก็จะมีคาลี ยูอาร่า อาเมส ลันดา อ่านไม่ทันครับ ต้องยอมไปเพราะว่าแม่งไวเหลือเกิน ชื่อแม่งอ่านอย่างยากอะแต่ละตรงแต่ละตัว ไปเพื่อน เดี๋ยว เราก็เดินไปเลนล่างเหมือนเดิมนะครับ เลน อี เอ็กซ์ พี รอบนี้ เหมือนเดิมไม่ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละตามก็เปลี่ยนไปไง ผมว่าน่าจะไม่เจอแบบพวกแจกนะ ทีมเราทั้งทีมเขาน่าจะแบบตึงๆหน่อย เพิ่งขึ้น Epic ครั้งแรกก็อย่างนี้เนี่ย ต้องลองเชิง ลองเชิงกันซะบ้าง เดินวนเพื่อความน่ากลัวก่อน <laughs> ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อุ้ยเจออะไรวะเนี่ย โห โอ้โห เท่จังอะ เท่จังอะ เอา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 เน็ตเป็นไรเนี่ยน้อง เฮ้ย เน็ตเป็นไร เน็ตเป็นไรเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตหรือมือถือนะครับ เมื่อกี้เห็นปะเหมือนปลั๊กหลุดอะเหมือนปลั๊กหลุดอะ โอเค เปิดมาก็ แรง แรงและเน็ตไม่ดีแล้วเหรอ สายแลน มันก็ไม่ตีว่ะ ไม่ตีปูเสฉวนได้ง่าย ตัวเร่ง อี เอ็กซ์ พี เลยนะเนี่ย มา มาดิ ค้ำไม่น่าป้อมอะ มันจะได้ต้องไม่ได้ตังค์นะครับ เดี๋ยวมันมาเข้ามาใกล้เกิน อันนี้เฮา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 ดิ เฮาอีกดิ อืม เอ้ยแต่ผมว่ามันมันน่าจะเล่นสนุกขึ้นเนาะ เพราะว่าแบบเขาน่าจะตึงกันแล้วอะ น่าจะเจอแต่พวกตึงๆ ตึงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ ฝีมือพอกัน มาอ๋อมาเรียกเพื่อนนี่หว่า โอ้สู้ไม่ได้เรียกเพื่อนเฉย มันสู้ได้แหละ แต่มันเรียกเพื่อน มันหิวเรา มันหิวเรา มันหิวเราก็เอาดิ ก็เอาดิ โอ้โห มาดิ เอาโดนนะ <laughs> บอกไว้ก่อนโดนนะ เออ โดนดิ หิวเกินอ่ะ หิวเกินก็โดนไปอ่ะ ไม่กลับด้วย เขาเรียกว่าเย้ายวน เสน่ห์เย้ายวน เสน่ห์เย้ายวน เอาเพื่อน ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ เออ ให้รู้เรื่อง ถึงเวลากลับบ้านครับผม เจ้าทีมเราก็โดนนะ ไม่ใช่ไม่โดน แต่ภาษีทีมเรายังดีกว่า คือตอนนี้ต้องรอดูป่านะครับ ว่าป่าเราจะเล่นได้หรือเปล่า ถ้าป่าเราสามารถแบบ ทำ damage ได้ค่อนข้างดี ผมว่าก็น่าจะ chill แล้วตานี้ โอ้โหป่าข้างนู้นดันเข้าไปแล้วเห็นปะ แล้วก็เอาเลนเราดิเลนเราดิ มีโล่น้องมีโล่แล้วไงใครแคร์เพราะนี่คือนครชัยแอร์นครชัยแอร์มีโล่เหมือนกันมีโล่เหมือนกันมีโล่เหมือนกัน ถ้า skill ผมรีได้เมื่อกี้ผมน่าจะไหวอยู่ชนะด้วย เฮ้ยไม่เอาเต่าอ่ะน้อง เอาอะไรนะเอาคนอีกเต่าไม่เอาไม่ต้องเต่าไม่ต้องการต้องการคนซิอีก อืมฟาร์มไปฟาร์มไปยาวๆ เฮ้ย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 ขอบ้างดิอยากได้ kill ด้วยอ่ะ <laughs> พระเอกต้องมาตอนจบพระเอกต้องมาตอนจบพระเอกต้องมาตอนจบ พระเอกไม่ตายเราตายเอง ผมจะทำให้คนดูเห็นนะครับว่าอย่าหิวอย่าหิวเกินเอออย่าหิวเกินใน assist ไปหนึ่งถือว่าดี ดีนะเพื่อนมี ulti แบบทั้ง map อะไม่งั้นเราไม่ได้ assist ด้วย เมื่อกี้น่าจะมืดหน้าตามัวไปหน่อย <laughs> โคตรมืดหน้าตามัว คือถ้าจะรู้ว่าจะตายแบบขนาดนี้ก็น่าจะเข้าไปตายเลยดีกว่า เอาเลยพวก ป่ามาเอ็งเห็นไหมเอ็งเห็นไหมเอ็งเห็นไหม โอ้โหมันไปแล้วมันไปแล้วน่ะ สวย สวย โอ้โหโอ้โหพุ่งไปซะนู่นน่ะยะลานราธิวาสอ่ะ <laughs> จากกรุงเทพอ่ะโคตรไกล เราก็เคลียร์เลนครับ คิดอะไรไม่ออกเคลียร์เลนไว้ก่อนดันเลน เมื่อกี้เต่าใครได้วะผมไม่ได้ดูอะ มัวแต่ตี ไอ้นี่กลับมาไว้จัด เวลเจ็ด ผมหน้าเต่าเต่าน่าจะได้มั้ง เอาไหมเอาไหมเอาไหม เดี๋ยวงัดให้ เฮ้ยแต่มันไอ้นี่มัน support นี่หว่าเกือบละ เฮ้ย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 เอาอะไรอะเอาปะล่ะวัดปะล่ะ วัดปะล่ะบ้าอยู่ด้วยตอนนี้บ้าอยู่ด้วย บ้าอยู่ด้วยบ้าอยู่ด้วยบ้าอยู่ด้วย โอ้โหวิ่งดิวิ่งดิเอวิ่งดิเอวิ่งดิ <laughs> มันวิ่งกันไวยังวะ นี่โคตรไวอะ อ้าวมาเพื่อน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 แจ๋วโอ้โหแล้วป้อมมันก็ยิงโคตรแรง แตกทันไหมโอ้โหไม่ได้ละไม่ได้ละ ไม่ได้ละไม่ได้ละเฮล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  เฮล ได้อยู่ได้อยู่คนดูได้อยู่ <laughs> น่าจะแตกอยู่ แจ๋ว ผลงานโดย ZILONG นะครับเลนล่างเลนอื่นว่าไงโอ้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 วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิเราวิ่งดิวิ่งดินั่นแน่ <laughs> กลับดีกว่า ไม่ไหวแล้วอยู่ไปก็น่าจะลำบากแม่งมันบิงได้อะ โหดเหลือเกิน โอ้โหล่างไปให้เขาลุมเฉย โอ้เต่าเกิดแล้วนี่หว่าแต่มาถูกแล้ว support อะไม่ผิดครับต้องรอป่า ป่าเราจริงๆมันต้องมานะ เพราะว่าเต่ามันเกิดไงซับมารอแล้วอะ เออเนี่ยอยากเจอทีมเล่นเป็นอย่างนี้นี่แหละ โหเล่นมาต้องนานคนลำบากเอาไหม เอานี่ก่อนก็ได้เนี่ยเอานี่ก่อนก็ได้เนี่ยตัวใกล้สุดเนี่ย ธงแท้งไว้ก่อนไม่สนใกล้ใครใกล้โดนโดนดิโดนโดน คิดจะรอดหรืออืม เต่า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 ป่าไม่เอาแล้วป่าจะเอาบัฟ <laughs> ป่าไม่เอาเต่าแล้วป่าจะเอาบัฟเฮ้ย ไม่สนใจเต่าเลยเหรอ อ๋อแรงอีพิกเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ เจ๋ว เอาดิเอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิ แจ๋ว สวยลานได้ตัวนึง <laughs> ผมเมื่อกี้ผมยังคิดอยู่จะไปหนึ่งหนึ่งดีหรือว่าจะมาช่วยดีไงมันเลยแบบช้านิดนึงไม่เป็นไรหรอกเราได้ป้อมกลางหรือเปล่า ไม่ได้ละ ให้เพื่อนจัดการดีกว่า เรามาฆ่าตัวนี้ดีกว่าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนี่น่าจะไหวแล้วเพราะว่าผมของน่าจะโคตรเยอะ <laughs> เวลก็น่าห่างแล้ว โหเวลแปดก็โดนดีน้องเวลแปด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 แล้วห้าวเวลแปดแล้วห้าว ตามโอ้โห มันวิ่งแบบนักวิ่งอ่ะนักวิ่งมาราธอนอ่ะ แล้วคนวิ่งผลัดกีฬาธรรมดาจะวิ่งสู้ได้ไงอ่ะเอาเอาเอาเลี้ยวด้วย มีเลี้ยวหลังมีเลี้ยวหลังเดี๋ยวโดนนะเลี้ยวหลังอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ย อ๋อมันมีเพื่อนนี่เอง <laughs> มันมีเพื่อนนี่เอง มามาเพื่อนมึงกลับแล้วมามา <laughs> เพื่อนมึงกลับแล้วมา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 ดิเฮ้านักเฮ้านักเพื่อนกูมาแล้วน้อง เพื่อนกูมาแล้วน้อง โอ้โห ทำเป็นยืนรอเพื่อน เพื่อนหนีกลับแล้ว
Your team destroyed a turret.
โอ้โหใครมาเอ๊ะฆ่าพม่าไปดิไม่กลับเลยเนี่ยพม่าน่ะ หมายละจ้า ไม่กลับหรอ โอ้นี่มันเก่งยังวะตัวอะไรวะเนี่ยโคตรโหดเลย คิวไม่พักเอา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 นะเอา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 นะ
Mega kill.
โอ้โห <laughs> offlane offlane ข้างนู้นยังไปตีป้อมอยู่เลยอ่ะ ไม่เอาอะไรแล้วข้างนู้นอ่ะ มันจะเอาป้อมล่างให้ได้วะ เอาไปเพื่อน
Our turret has been destroyed. Launch attack!
มามามาดักเลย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 มันต้องตายแล้วช็อตเนี้ยมันต้องตายแล้วมันจะวิ่งไปไหนได้ เอาเอาแทงมั่วอีกโอ้โหแทงมั่วแทงซั่ว ไปเลยพวก วิ่งไป ถึงสวย อันตี้หมดแล้วนะเพื่อน โอ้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 โดนอะไรวะเนี่ย โคตรเจ็บอ่ะ เออเดี๋ยวให้เพื่อนเลยแล้วกัน <laughs> หนีก่อน เติมเลือดก่อนดีกว่า
Ally has been slain.
กกกกลัวที่ไหน เออแต่ที่ผมสังเกตนะมันมันเล่นดีขึ้นก็จริงนะครับแต่เขายังไม่นั่นอ่ะเขายังเหมือนเขายังไม่ค่อยดันเลนกันอ่ะเหมือนไม่เป็นอ่ะเหมือนไม่เป็นอ่ะเหมือนเราตอนนี้เดินมั่วแล้วเดินมั่วแล้วตายแล้วเนี่ยโอ้โห โคตรแรง
Initiate retreat.
ไปแล้วจ้ากลับบ้านต่อแม่งเพิ่งเดินมายังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยแม่งต้องกลับอีกแล้ว
Control.
ไอ้นั่นไปดูดแล้วไหวแล้วมั้ง
Enemy has been slain.
Perfect A O E.
Launch attack! Killing spree!
สวย หรือจะดันล่างเอ้ยดันล่างเลยนะดันกลางดันกลางจบเลยไหมเพื่อนอ๋อเพื่อนจะตีคองหรือเปล่าไม่ตีอีก มันห่วงบัฟจังไว้นั่นน่ะ เอออ๋อเอาบัฟก่อนใช่ไหมตีหลอดอะ โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่มันมาแค่ตัวเดียวมันมาแค่ตัวเดียว มาแค่ตัวเดียวมาแค่ตัวเดียวอะโดนไปดิ เออมาไงเนี่ย หลงทางหรือเปล่า หลงทางปึ๊บพากลับบ่อเลยที่เมื่อกี้ <laughs> เอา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 นะเอานะอย่างนี้เอานะเลือดน้อยแค่นั้นน่ะ เลือดน้อยแค่นั้นเอานะโอ้เพื่อนล่าแล้วเพื่อนล่าแล้ว ไม่ใช่เพื่อนใครนะเพื่อนผมเอง <laughs> เป็น carry มันล่าได้เลยเหรอวะล่าป่านะโอ้โหไอ้นี่โคตรสวยเลยเอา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 เพื่อนเอาเอา โอ้โหไม่ไหวว่ะมันเยอะจัด แต่ผมว่าน่าจะได้กลางอยู่นะ เลือดเหลือนิดเดียวอะ เรียบร้อยเป็นไงล่ะ ได้ล่างแถมอีกได้ล่างแถมอีกดิได้ล่างแถมอีกดิ ป้าบเรียบร้อย ไม่สนใจอะไรกันเลยดูดิดูพลังคีปนี่โคตรโหด มันมาออทีแม่งเสียไปสองปอมอะ เหนื่อยนะบอกเลย เฮ้ยจบเลยไหมเพื่อน เราดันเลนก็น่าจะจบแล้วมั้ง เอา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 เพื่อนเอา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  โดนสตันอะไรไม่รู้แต่เอาไปก่อนแจ๋วหายไปสอง หายไปสามหายไปสี่เอาสามเองไม่ใช่สี่อันนี้พูดมั่วนี่หว่า fake news มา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  อืม
Destroyed a turret.
โอ้ยคลิปดันไหมเนี่ยมาแล้วมาแล้ว ตายไปสี่ผมว่าน่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับเกมนี้ Epic พูดให้ง่ายก็ยังไม่ตึงเท่าไหร่ครับยังพอเล่นได้แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ช่วงท้ายหรือเปล่าเนาะ แล้วก็แทงป้อมไปเลยครับเพื่อความเท่และความเฟี้ยว <laughs> ถือว่ายังเล่นได้นะเออเอาจริงๆก็โยนๆก็ยังเล่นได้อยู่ยังไม่ต้องตึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บดาวไป เก็บดาวเก็บแรงทีละนิดทีละน้อยทีละน้อยทีละนิด หนึ่งดาวเรียบร้อย <laughs> ได้แค่นี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ